Mayday, mayday, mayday.
หนังแนวภัยพิบัติธรรมชาติ มีเค้าโครงมาจากเรื่องจริง ที่จะทำให้รู้สึกถึงความน่ากลัวของพลังธรรมชาติ
These storms have collided! What the hell are you doing? You're headed right for the middle of the monster!
The Perfect Storm มหาพายุคลั่งสถานโลก เริ่มเรื่องก็มีเรือสองลำนะครับกำลังแล่นเข้ามาที่ท่า หลังจากที่พวกเขาได้ออกไปตกปลากันเป็นเวลาหลายวัน ครอบครัวของพวกเขานะครับก็ต่างพากันมารอรับ มีเรือแอนดิเกลนะครับที่มีกัปตันที่ชื่อว่าวิลลี่ และเรือฮันนาโบเดนนะครับที่มีกัปตันหญิงที่ชื่อว่าลินดา เรือทั้งสองลำได้เข้ามาเทียบท่าพร้อมกัน แต่ดูเหมือนว่าเรือแอนดิเกลนะครับจะไม่ค่อยมีโชคสักเท่าไหร่ พวกเขาจับปลากลับมาได้น้อยมาก ผิดจากเรืออีกลำนะครับที่มือขึ้นจับปลากลับมาได้เต็มลำเรือแต่เรือฮันนาโบเดนนะครับพวกเขาก็ต้องสูญเสียลูกเรือไป1คนนะครับ หลังจากจอดเรือเทียบท่าเสร็จพวกเขาก็ได้เอาปลาที่จับได้นะครับลงจากเรือเพื่อมาชั่งน้ำหนักและหลังจากนั้นเหล่าลูกเรือก็ได้ไปรับเงินกับหัวหน้าเจ้าของเรือที่ท่าแต่บ๊อบบี้นะครับซึ่งเขาเป็นเด็กใหม่เมื่อเห็นเงินที่ได้มันน้อยนะครับก็ถึงกับโวยวายแต่หัวหน้าก็ตอบกลับไปว่าได้ปลามาไม่เยอะหักค่าเรือค่าน้ำมันนะครับส่วนแบ่งต่างๆก็เหลือแค่นี้แหละบ๊อบบี้ก็พูดอะไรไม่ออกนะครับก็ได้แต่ก้มหน้ารับเงินอันน้อยนิดของเขาไป กัปตันของเขานะครับวิลลี่ก็เหมือนจะอารมณ์ไม่ค่อยดีเหมือนกันเพราะช่วงหลังๆนะครับเขาจับปลาได้น้อยมากและใกล้จะหมดฤดูหาปลาแล้วด้วยส่วนดักกี้ก็เป็นลูกเรือของวิลลี่นะครับเขาก็ได้มาบอกกับวิลลี่ว่าเขาจะขอลาออกเพราะที่นี่มันจับปลาได้น้อยเขาจะขอย้ายไปที่ฟลอริดานะครับวิลลี่ก็ถึงกับหัวเสียนะครับเขายิ่งหงุดหงิดเรื่องหาปลาได้น้อยแถมยังต้องมาเจอลูกเรือขอย้ายทีมอีกหัวหน้าของเขานะครับก็ยังมากดดันบอกว่าถ้ายังหาปลาได้น้อยนะครับเขาจะหาคนอื่นมาทำแทน พวกลูกเรือนะครับหลังจากที่ได้ขึ้นฝั่งพวกเขาก็ได้ไปนั่งดื่มสังสรรค์กันที่บาร์แห่งหนึ่งปลดปล่อยความเครียดนะครับหลังจากที่ทำงานอยู่กลางทะเลมานานแสนนานแต่ก็สนุกกันได้ยังไม่นานครับวิลลี่ก็ได้มานั่งดื่มกับทุกคนและก็ได้บอกกับทุกคนนะครับว่าให้เตรียมตัวนะครับเพื่อที่จะออกไปหาปลาอีกครั้งซึ่งลูกเรือของเขานะครับก็งงๆเหมือนกันเพราะพวกเขาก็เพิ่งกลับมาแต่วิลลี่ก็บอกว่ามันเป็นเที่ยวสุดท้ายของฤดูกาลนี้แล้วคราวนี้จะออกไปเอาปลากลับมาให้ได้เต็มลำเรือแฟนสาวของบ๊อบบี้นะครับเมื่อเธอได้ยินก็ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่เธอเพิ่งได้เจอหน้าแฟนไม่นานนะครับก็ต้องห่างกันอีกแล้วแถมเธอยังบอกให้บ๊อบบี้เลิกทำอาชีพนี้ได้แล้วแต่บ๊อบบี้ก็บอกว่าตอนนี้ต้องใช้เงินเยอะไหนจะหนี้สินที่ต้องจ่ายครั้งนี้เขาก็ต้องออกไปครับและจะหาปลากลับมาให้ได้เยอะๆนะครับเพื่อที่จะเอาเงินมาใช้หนี้ส่วนเมิร์ฟเขาก็ต้องเอาเงินไปส่งเสียเลี้ยงดูลูกของเขานะครับและลูกเรือคนอื่นๆก็ต้องใช้เงินเหมือนกันทุกคนเลยตกลงที่จะออกไปอีกครั้งเนื่องจากลูกเรือยังขาดไปคนหนึ่งนะครับวันต่อมาวิลลี่ก็เลยได้มาหาชาลีเพื่อที่ชวนเขาออกไปตกปลาด้วยกันทำหน้าที่แทนดักกี้นะครับลูกเรือคนเก่าที่ออกไป ชาลีที่แรกเขาก็ไม่ค่อยอยากจะรับงานสักเท่าไหร่เพราะเขากับเมิร์ฟไม่ค่อยถูกกันนะครับเคยมีเรื่องกันมาก่อนแต่เพราะตอนนี้นะครับเขาก็ขัดสนเรื่องเงินก็เลยจำเป็นต้องตกลงรับงานหลังจากที่เตรียมเสบียงอาหารกันเรียบร้อยทั้งหมดก็พร้อมที่จะออกเดินทางนะครับคนที่มีแฟนสาวพวกเธอก็ได้มาส่งและล่ำลากันส่วนคนที่ไม่มีแฟนอย่างไมเคิลนะครับก็ถึงก็ต้องอิจฉาแต่ก่อนที่จะออกเรือนะครับก็มีสาวคนนึงมาหาเขาเหมือนกันเป็นสาวที่เจอกันที่บาร์วันก่อนและก็เหมือนว่าเธอจะแอบชอบไมเคิลอยู่เหมือนกันไมเคิลที่เห็นก็ถึงกับยิ้มแก้มปริครับหลังจากนั้นเรือแอนเดเกลก็ได้ออกจากท่าเรือโกเซนเตอร์ทั้งหมดได้มุ่งหน้าไปยังแหล่งตกปลาและหวังว่าพวกเขาจะได้ปลากลับมาเต็มลำเรือเวลลี่ก็ได้ขับเรือจนมาถึงแหล่งตกปลาหลังจากนั้นเขาก็บอกให้ลูกเรือทุกคนทำหน้าที่ของพวกเขาเอาเหยื่อใส่เบ็ดเพื่อล่อปลานะครับในระหว่างที่ทุกคนกำลังทำงานกันชาลีกับเมิร์ฟก็ได้ทะเลาะกันนะครับเนื่องจากต่างคนต่างทำงานไม่เข้าตากันจนเวลลี่ต้องมาแยกสถานการณ์จึงได้สงบลงหลังจากที่พวกเขาใส่เหยื่อล่อปลาเอาไว้ไม่นานก็ถึงเวลามาดูกันนะครับว่าปลาจะติดเบ็ดหรือเปล่าพวกเขาถือว่ายังมีโชคอยู่บ้างนะครับมีปลามาติดเบ็ดแต่ก็ถือว่ายังน้อยยังไม่ได้อย่างที่พวกเขาหวังไว้ ตอนนี้ก็มีรายงานข่าวมาว่าที่เกาะเซโบกำลังโดนพายุถล่มเข้าหนักๆยามชายฝั่งได้ประกาศเตือนชาวเรือสภาพอากาศทางฝั่งนิวซีแลนด์นะครับเลวร้ายต่อเนื่องไปถึง500ไมล์มีลมแรงและคลื่นสูง 40-50 ฟุตและสถานการณ์จะเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ตัดกลับมาที่เรือเอดิเกลอีกครั้งตอนนี้พวกเขาก็ยังคงจับปลากันลูกเรือยังคงทำงานท่ามกลางสายฝนและดูเหมือนว่าจะมีโชคอยู่บ้างนะครับมีปลาตัวใหญ่มากินเบ็ดพวกเขาเลยรีบช่วยกันดึงขึ้นมานะครับและในระหว่างนั้นคลื่นลูกใหญ่ก็ได้ซัดมาพอดีและก็ได้ซัดเอาปลาตัวใหญ่ตัวนั้นขึ้นมาด้วยนะครับแต่ปลาที่โดนซัดขึ้นมามันดันเป็นปลาฉลามและก็ได้งับเข้าที่ขาของบ๊อบบี้ทุกคนก็ต่างเข้ามาช่วยกันดึงออกนะครับแต่ก็ไม่ยอมหลุดปลายิ่งดิ้นหนักกว่าเดิมนะครับจนวิลลี่วิ่งไปเอาปืนลูกซองของเขาแล้วก็มายิงที่ปลานะครับหัวกระจุยไปและก็โชคดีนะครับที่บ๊อบบี้ไม่เป็นอะไรมาฟันของปลานะครับกัดโดนแค่รองเท้าของเขาและขาของเขาก็ยังคงอยู่ดี พวกลูกเรือทั้ง5คนยังคงทำหน้าที่ของเขานะครับแต่ตกปลาแต่ละรอบก็ได้ไม่กี่ตัวเองและระหว่างที่ทั้งหมดกำลังวุ่นวายทำงานชาลีเขาก็ได้ทำของหล่นนะครับเมิร์ฟก็เลยบอกให้ทุกคนนะครับไปช่วยเก็บจะได้มาทำงานกันต่อระหว่างที่ทุกคนกำลังช่วยชาลีเก็บของเมิร์ฟเขาก็โดนเบ็ดเกี่ยวไปที่มือนะครับและกระชากตกเรือไปเพื่อนทุกคนที่กำลังช่วยกันเก็บของอยู่จึงไม่เห็นว่าเมิร์ฟตกเรือไปนะครับหันมาอีกทีเมิร์ฟเขาก็ตกเรือไปสักพักแล้วป๊อปปี้และชาลีนะครับบอกให้รีบหยุดเรือและกระโดดลงไปช่วยทั้งคู่ได้ตัดสายเบ็ดและช่วยเมิร์ฟขึ้นมาได้นะครับแต่เมิร์ฟเขาก็หมดสติไปแล้วเวลลี่พยายามที่จะปั๊มหัวใจเขาจนเมิร์ฟนะครับสำลักน้ำออกมาและก็มีสติกลับมาอีกครั้ง หลังจากอาการดีขึ้นนะครับเขาก็ได้มาขอบใจบ๊อบบี้และชาลีทำให้ตอนนี้เมิร์ฟและชาลีเริ่มดีกันแล้ว หลังจากนั้นพวกลูกเรือก็ได้เรียกวิลลี่เพื่อมาประชุมกันนะครับหลังจากที่พวกเขาจับปลาได้น้อยแถมต้องมาเจอฉลามกัดขาคลื่นใหญ่ซัดเหมือนก็ตกเรือเกือบเอาชีวิตไม่รอดพวกลูกเรือนะครับเลยคิดว่าควรหันเรือกลับและเข้าฝั่งดีกว่าแต่วิลลี่ก็บอกกับทุกคนนะว่าจะพอแค่นี้เหรอจะกลับบ้านมือเปล่ากันเลยหรือไงเขาจะหันหัวเรือไปที่เฟลมิกแคปนะครับซึ่งจะไกลกว่าทุกครั้งที่เคยไปเที่ยวนี้จะเป็นเที่ยวสุดท้ายมันคุ้มค่าที่จะเสี่ยงนะครับลูกเรือทุกคนก็โอเคครับเพราะพวกเขาก็ไม่อยากกลับบ้านมือเปล่าเหมือนกันระหว่างที่เรือแอนดิเกลนะครับกำลังมุ่งหน้าไปที่เฟลมิกแคปวิลลี่กับลินดาก็ได้วิทยุคุยกันลินดาเธอก็ออกเรือมาจับปลาอีกที่หนึ่งเหมือนกันนะครับแต่เธอเตือนวิลลี่ว่าแถวนั้นมันกำลังเกิดพายุให้ระวังตัวดีๆเรือแอนดิเกลนะครับได้มุ่งหน้าจนมาถึงเฟลมิกแคปและก็เป็นอย่างที่พวกเขาหวังนะครับที่นี่ปลาชุมมากพวกเขาตกปลากันได้อย่างเยอะครับทุกคนที่เห็นต่างมีความสุขยิ้มแย้มจับปลากันอย่างสนุกสนาน ตัดมาทางด้านชายฝั่งนิวซีแลนด์เรือนักท่องเที่ยวก็กำลังโดนพายุคลื่นสูงซัดกระหน่ำอย่างหนักนะครับทั้ง3คนที่อยู่ในเรือก็พยายามวิทยุขอความช่วยเหลือตอนนี้พายุแถวนี้ถือว่าแรงมากขนาดเรือใหญ่ๆนะครับยังโดนคลื่นซัดข้าวของกระจัดกระจาย ตัดกลับมาทางด้านเรือเอนิเกลนะครับพวกเขาก็กำลังสนุกสนานกับการจับปลาอยู่ก่อนที่จะได้รับข่าวร้ายครับเครื่องทำน้ำแข็งของพวกเขาเกิดเสียจึงต้องหยุดการจับปลานะครับและรีบกลับเข้าฝั่งถ้าพวกเขาดวงดีนะครับอาจจะเอาปลาไปส่งทันก่อนที่พวกมันจะเน่าแต่ความซวยมันไม่ได้มีแค่นั้นครับพวกเขาได้รับรายงานสภาพอากาศว่าเส้นทางที่พวกเขาจะใช้กลับนะครับมันมีทั้งลมและคลื่นสูงพวกเขาอาจจะต้องรอให้พายุสงบสัก 2-3 วันนะครับแต่ปลาที่พวกเขาหามาได้มากกว่า 60,000 ปอนด์ก็ต้องเสียเปล่าลูกเรือทั้งหมดนะครับเขาก็ไม่อยากเสียปลาพวกนี้ไปเพราะมันคือเงินที่พวกเขาควรจะได้พวกเขาเลยตัดสินใจนะครับที่จะสู้คลื่นลมเพื่อเข้าฝั่งเรือเอนดิเกลนะครับได้มุ่งหน้าเข้าฝั่งและเข้าใกล้พายุเรื่อยๆสภาพอากาศนะครับดูเลวร้ายมากวิลลี่บอกให้ลูกเรือทุกคนนะครับลงไปด้านล่างส่วนเขากับบ๊อบบี้จะอยู่ด้านบนเพื่อควบคุมเรือ ตัดมาทางด้านเรือใบของนักท่องเที่ยวกันบ้างพวกเขาพยายามวิทยุขอความช่วยเหลือจนเจ้าหน้าที่ชายฝั่งนะครับค้นหาตำแหน่งของพวกเขาเจอและส่งเฮลิคอปเตอร์มาช่วยแต่การช่วยเหลือก็เป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะคลื่นลมแรงมากครับ ส่วนทางด้านเรือเอนิเกลนะครับพวกเขาก็กำลังมุ่งหน้าฝ่าพายุเพื่อที่จะกลับบ้านสภาพอากาศดูโหดร้ายมากคลื่นสูงลมแรงส่วนพวกลูกเรือนะครับพวกเขาก็วาดฝันกันไว้อย่างสวยหรูเมื่อพวกเขาถึงฝั่งพวกเขาคิดว่าพวกเขาจะได้เงินจากปลาที่พวกเขาหามาได้จำนวนมากตัดมาทางด้านเรือฮานาโบเดนลินดาเธอก็เพิ่งได้รับรายงานสภาพอากาศฉบับใหม่และดูเหมือนว่าสภาพอากาศจะยิ่งเลวร้ายหนักกว่าเดิมเธอจึงได้รีบวิทยุไปทางเรือเอนิเกลนะครับเพื่อแจ้งข่าวให้วิลลี่รู้และบอกให้วิลลี่นะครับดูแฟกซ์สภาพอากาศฉบับใหม่แต่ดูเหมือนว่าสัญญาณทางฝั่งวิลลี่นะครับจะไม่ค่อยชัดเนื่องจากเสาอากาศของเขาโดนคลื่นซัดหักไปแล้วทำให้เครื่องแฟกซ์รับข้อมูลไม่ได้ตอนนี้พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าพวกเขากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่พายุที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมาที่เกิดขึ้น3ลูกพร้อมๆกันลินดาเธอรู้ทันทีว่าเรือในเกลนะครับไม่น่าจะทนสภาพอากาศที่เลวร้ายขนาดนี้ได้เธอจึงรีบแจ้งไปที่ยามชายฝั่งเพื่อให้ส่งหน่วยช่วยเหลือมาค้นหาตรงตำแหน่งที่พวกเขาเคยติดต่อกันล่าสุด ตัดมาที่เฮลิคอปเตอร์ช่วยเหลือนะครับที่กำลังช่วยนักท่องเที่ยวอยู่บนเรือใบตอนนี้พวกเขาก็สามารถช่วยทั้ง3คนได้แล้วและระหว่างนั้นพวกเขาก็ได้รับวิทยุแจ้งให้ออกไปช่วยเหลือและค้นหาเรือของชาวประมงมันก็คือเรือแอนเดเกลนั่นแหละครับพวกเขาเลยต้องส่งนักท่องเที่ยวทั้ง3ลงที่เรือของยามชายฝั่งก่อนและมุ่งหน้าไปช่วยเรือแอนเดเกลต่อแต่เชื้อเพลิงของพวกเขานะครับก็เหลือน้อยและลงจอดก็ไม่ได้พวกเขาต้องใช้วิธีเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศนะครับและก็เนื่องจากสภาพอากาศที่เลวร้ายมากลมแรงฝนตกหนักพวกเขาไม่สามารถบังคับเฮลิคอปเตอร์เชื่อมต่อกับหัวจ่ายเชื้อเพลิงได้เมื่อไม่สามารถเติมได้เชื้อเพลิงก็จะหมดครับหัวหน้าหน่วยเลยสั่งให้ทุกคนกระโดดลงน้ำก่อนที่เครื่องจะตกส่วนเขาจะควบคุมเครื่องไว้ก่อนทุกคนกระโดดลงน้ำครับท่ามกลางสายฝนและพายุอันรุนแรงและพอกระโดดลงหมดเหลือแค่หัวหน้าหน่วยเพียงคนเดียวเครื่องยนต์ก็ดับพอดีนะครับทำให้เขาตกลงมาพร้อมกับเฮลิคอปเตอร์โชคดีที่เขาออกมาได้ทัน ตัดมาทางด้านเรือเอดิเกลนะครับตอนนี้พวกเขาก็กำลังต่อสู้กับคลื่นยักษ์ที่ถาโถมกระหน่ำเข้ามาใส่เรือของเขาอย่างหนักห้องควบคุมเรือนะครับโดนสมอถ่วงเรือกระแทกแตกยับลูกเรือก็พยายามช่วยกันเอาแผ่นไม้มากั้นเอาไว้นะครับไม่ให้น้ำเข้าแต่เนื่องจากพายุและคลื่นลมแรงพวกเขาก็ทำงานกันอย่างยากลำบากคลื่นลูกใหญ่ยังคงซัดกระหน่ำเข้ามาหาพวกเขาไม่หยุดลูกเรือบางคนก็โดนคลื่นซัดตกเรือไปต้องช่วยกันอย่างวุ่นวาย ตัดกลับมาที่หน่วยกู้ภัยที่ได้กระโดดลงจากเฮลิคอปเตอร์ทุกคนได้ว่ายน้ำมารวมกันนะครับมีเพียงโจซี่นะครับที่ตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอพวกเขายังคงลอยคอกันอยู่สักพักครับเรือของยามชายฝั่งก็มาหาพวกเขาจนเจอและได้ทำการช่วยเหลือครับแต่การช่วยเหลือก็เป็นไปด้วยความลำบากเนื่องจากสภาพอากาศที่เลวร้ายแต่สุดท้ายก็สามารถช่วยทุกคนขึ้นจากน้ำได้สำเร็จมีเพียงโจซี่เท่านั้นนะครับที่ยังค้นหาไม่เจอ ตัดกลับมาทางด้านเรืออินดิเกลอีกครั้ง ตอนนี้ทั้งวิลลี่และลูกเรือนะครับ พวกเขาก็เริ่มถอดใจแล้วครับ และคิดว่าไม่น่าจะผ่านไปได้ และเพื่อให้รอด พวกเขาต้องหันหัวเรือกลับคลื่นยังคงซัดกระหน่ำพวกเขานะครับ ไม่มีท่าทีว่าจะหยุด น่าจะหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำคลื่นลูกใหญ่ได้ซัดเรือของพวกเขาจนพลิกคว่ำแต่ก็ยังโชคดีนะครับที่เรือพลิกกลับมาได้ พวกเขาคิดว่าพวกเขารอดแล้วครับ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นมีคลื่นลูกยักษ์ลูกใหญ่ซัดเข้ามาอีก พวกเขาพยายามที่จะประคองเรือให้ผ่านไปให้ได้ แต่เรือของพวกเขานะครับมันก็ไม่ใหญ่พอที่จะต้านคลื่นยักษ์ใหญ่ขนาดนี้ได้ เรือของพวกเขานะครับโดนคลื่นซัดพลิกคว่ำน้ำทะลักเข้าเรือ ลูกเรือที่อยู่ใต้เรือนะครับพยายามที่จะออกมาจากเรือ แต่ประตูก็ติดออกมาด้านนอกไม่ได้อีก ส่วนวิลลี่กับบ๊อบบี้ที่อยู่ด้านบนห้องบังคับเรือทั้งคู่ก็มีช่องให้ออกมาได้ วิลลี่บอกให้บ๊อบบี้รีบออกไปครับ เดี๋ยวเขาจะตามไปทีหลัง พอบ๊อบบี้ออกมาได้ วิลลี่เขาก็ไม่ยอมออกมาด้วย เขากลับเข้าไปในเรือนะครับ แล้วก็จมไปพร้อมกับลูกเรือที่เหลือ ตอนนี้ก็มีเพียงบ๊อบบี้คนเดียวเท่านั้นนะครับที่ออกมาจากเรือได้ และลอยเคว้งอยู่กลางทะเลท่ามกลางพายุ หลังจากพายุสงบลง หน่วยกู้ภัยได้ออกบินค้นหาเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่สูญหายไป1คน เป็นเวลามากกว่า1อาทิตย์แต่พวกเขาก็ไม่เจอ และได้ยกเลิกการค้นหา รวมทั้งเรือหาปลาเอดิเกลด้วย กัปตันเรือและลูกเรือทั้งหมด6คน ไม่พบผู้รอดชีวิตแม้แต่รายเดียว ครอบครัวของพวกเขานะครับต่างโศกเศร้าเสียใจ พวกเขาทั้งหมดทำเพื่อปากท้องทำเพื่อครอบครัว ให้มีกินมีใช้อย่างสุขสบาย มันไม่ง่ายเลยนะครับกับการที่จะเป็นชาวประมง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเกี่ยวกับภัยธรรมชาติ ถ้าใครชอบหนังแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ และถ้าสปอยผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ